ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยที่ชาวชุมพรฟ้าใหม่ และคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาจากทุสานุทิศในวันนี้ แห่ขบวนหลวงปู่สงฆ์มาเพื่อประดิษฐานไว้ณสถานเจดีย์วัดเขาหลาง ก็เป็นที่ควรแก่การโมทนาสาธุ ทุกๆคนและขอให้ทุกคนได้มีส่วนบุญส่วนกุศลในการนี้อย่างเต็มที่ และให้มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละโดยทั่วกันทุกผู้ทุกคนเทินเจริญพร
สาธุครับสาธุครับ ขอบคุณท่านอาจารย์เจ้าวาดเป็นอย่างสูงครับวันนี้ครับอ้าวเชิญครับตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับเชิญครับนี่มาอยู่นี่ครับ ครับผม
ครับก็
หันหน้านี้ครับ
<laughs> ครับก็ขอสวัสดีนะครับกราบนมัสการท่านเจ้าวาดวัดท่านเจ้าคณะอำเภอ
ครับ ครับ
ทุ่งตะโกและก็ละแมนะครับที่แล้วก็พี่น้องชาวอำเภอละแมและข้างเคียงที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็ อีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาร่วมกันทำบุญ ประจำปีคือใน งานทอดกฐินนะครับซึ่งก็วันนี้น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ผู้คนมากมายเหลือเกินครับพุทธศาสนิกชนมาร่วมกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็คิดว่า ปีหน้าเราก็คงจะต้องให้มีคนมามากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆครับครับโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกคนได้โชคดีนะครับมีบุญกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สาธุ ให้กับทุกท่านทุกๆคนนะครับขออนุญาตใส่หมวกนะครับเพราะฝนมันตกและเป็นหวัดง่ายนะครับ <laughs> ขออนุญาตด้วยครับอ้าวเดี๋ยวพิธีการต่อไปก็รอไฟเนาะ รอไฟแล้วก็ทำพิธีนะครับต่อครับ
เสริมมงคลในครั้งนี้นะ
ครับผมครับผม
จะเอาละจะเริ่มพิธีแล้วนะ
จะเริ่มพิธีแล้วนะครับขออนุญาตนิมนต์ครับแม่นะครับของคุณสุรินทร์เหล่าพระเกษมนะครับแอดมินเพจชุมพรฟ้าใหม่มาด้วยครับวันนี้มี คุณแม่นะครับก็ดูยังไงก็ยังไม่แก่นะครับเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็ วันเวลาเนี่ยทำอะไรคุณแม่ไม่ได้เลยแม่ยังสาวเสมอสำหรับลูกๆนะครับคุณแม่กิติมาครับมาด้วยครับแม่ครับวันนี้ โกมินนะขอสัมภาษณ์แม่หน่อยนะขออนุญาตครับนะขอสัมภาษณ์แม่หน่อยว่า วันนี้เนี่ยนะครับ มาท่ามกลางสายฝนแบบนี้นะมีความสุขกายสบายใจดีไหม
สบายใจเลยวันนี้อ่ะ อุตส่าห์พาเพื่อนๆมาด้วย
พาเพื่อนมาด้วย
ค่ะ
ครับ
มาช่วยทำบุญกัน
ใช่เพราะว่าลูกชายของแม่นี่นะคุณสุรินทร์เหล่าพระเกษมหรือว่าด็อกเตอร์สุรินทร์ของเรานี่นะ
ใช่ค่ะ
ชอบทำอย่างนี้มากเลย แม่รู้สึกไงกับลูกชายคนนี้ครับ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก
ภูมิใจที่สุดเลย
ภูมิใจที่สุดเลยที่มีลูกนะเสียสละเพื่อวัฒนธรรมเพื่อศาสนาเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อมวลชนเพื่อคนชุมพรนะครับและก็คนทั้งประเทศครับขอบคุณคุณสุรินทร์เหล่าพระเกษมเป็นอย่างสูงอย่างยิ่งครับผมเห็นผลงานเขาตลอดเวลาแม่นะขอบคุณคุณแม่ทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวต่อไปนี้ก็จะเป็นพิธีนะครับทางศาสนา
ค่ะ
ได้ ทางพระสงฆ์นะครับทางวัดเขาหลางเนี่ยนะครับทางคณะสงฆ์จะได้มาร่วมกันนะครับสวดนะครับทำพิธีเพื่อจะ นำองค์หลวงปู่นะครับขึ้นไปด้านบนครับ นี่ท่านอาจารย์กุ้งมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มทำพิธีตรงนี้ครับ
ได้พรพรมน้ำมนต์อยู่ข้าสร้างสงฆ์ก็ถือมงคลส่วนนี้สวดชยันโตเพื่อเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
ครับ
ก็ขอทุกคนโมทนาสาธุ
ครับ ครับ
ชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังทวังวิชโยโห ชยาตุชยมัง คะเลงปะ
ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับเพราะว่ามีสายฝนโปรยปลายลงมาไม่หนักมากนะครับเปรียบเสมือนน้ำมนต์ที่
จิต ปาลังเก สิเส ปทวิโป คะเล
หลวงปู่ท่านได้นะครับสาดส่งมาให้ชาวชุมพรทุกคนนะครับที่อยู่ในพิธีแห่งนี้นะครับ
อภิเส เก สัพ พพุทธานังอากาปะโต
แล้วก็ ทุกคนนะที่ได้ชมผ่านเพจ
ปะโพตติสุนาคาตังสุมังคลัง
ชุมพรฟ้าใหม่นะครับ หรือติดตามในช่วงหลังกันแล้วแต่นะครับขอให้ทุกคนได้รับบุญครั้งนี้ไปด้วยครับ
ปะปะตังสุวุติตังสุกาโน
นะครับสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สุมุตโต
สิทธิกิจจังนั้นนะครับขอให้ภารกิจของท่านทั้งหลายทุกท่านสำเร็จไปด้วยดี
จะโสเย ทังพระมจา
สิทธิกัมมังเนี่ยขอให้ทุกท่านมีกำลังร่างกายแข็งแรงดี
ติสุปทาคินังกาย
สิทธิลาโภนั้นขอให้ทุกท่านมีลาภอันประเสริฐไหลมาเทมาเข้าสู่ชีวิตครอบครัวเยอะๆครับ
กรรมัง วาจากรรมัง
และชโยนิจจังขอให้ท่านชนะหมู่มารอุปสรรคทั้งหลายทั้งผองทั้งสิ้น
ปทาคินังปทา คินังมโนกรรมัง
ตลอดปีตลอดไปครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีมากเลยครับเราออกเดินทางจากวัดสาลอยเวลาประมาณ
ปณิทิเต ปทาคินาปทา
8:09 น. ครับ
คินานิกตวานาลพัน
โดย นำโดย จ่าจิ๋วนะครับเป็นคนขับรถนะครับแล้วมีอาจารย์กุ้งจากสำนักสงฆ์ท่าดินแดงนะครับ
ตัตเท ป ทาคิเน
ได้นั่งนำหลวงปู่มาแล้วก็ขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่นำรถขบวนนะครับ
เอา
ตำรวจท่องเที่ยวครับนำขบวนมานะครับวันนี้ก็
หลวงปู่สงฆ์ขึ้น แล้วพระ
บรรยากาศที่นี่
วัตถุสับกันช่วงข้างล่างนะ
ชื่นมื่นมากเลยครับวันนี้ครับ ปลดล็อกครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจมากเลย
ค่ะ
นะครับแค่นี้
<laughs> ดีใจและก็ภูมิใจค่ะ ที่วันนี้ได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวละแมซึ่งเป็นหลวงปู่สงฆ์เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดชุมพรอย่างน้อย
ดีใจและภูมิใจ ครับ ครับ ครับ
เราจะเดินทางไปสักการะที่ชุมพรก็ห่างไกลนะคะ
ครับ ครับ
ขณะนี้ได้มีตัวแทนมาที่นี่แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจระยะทางมันสั้นเข้าก็ได้ทำภารกิจบ่อยขึ้นนะคะก็ภูมิใจที่สุดเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณสุรินทร์
ครับ ครับครับ
เหล่าพัทรเสมและทีมงานนะคะ
ครับ
ที่ให้โอกาสกับชาวละแมนะคะได้มีสิ่งยึดเหนี่ยว
ครับ ครับ
จิตใจนะคะ วันนี้ถึงแม้ฝนจะตกนะคะ ก็กล้าเปียกนะคะก็ถือว่าเป็นน้ำพรน้ำมนต์
โอเคครับ ครับ ครับผม
ของชาวละแมมาพร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เป็นพระน้องนะครับผมบวชรุ่นพี่นะครับ พ่อโยมพ่ออาจารย์กุ้งก็กับโยมพ่อผมเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันนะครับ ก็นี่แหละผมจะให้อาจารย์โม้อยู่เนี่ยไม่ได้โม้อาจารย์จะเล่าให้ฟังผมว่าอาจารย์เช็ดแว่นหน่อยไหม
ครับ
<laughs> อาจารย์เช็ดแว่นเนี่ยเข้าแว่นอาจารย์กุ้งถ้าเกิดยังไงแล้วเนี่ยเปิดดูได้ในเพจสำนักสงฆ์ท่าดินแดงนะ
ครับ
อาจารย์กุ้ง
ชุมพรฟ้าใหม่ก็มี
อาจารย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ดูแลลูกเนนแล้วก็อาจารย์ดูแลตอนนี้ดูแลกี่วัดครับตอนนี้
3 วัดครับ
3 วัดนะดูแลวัดบางลึกแล้วก็วัดช่องลม
ช่องลม2ครับ
ช่องลม2ช่องลม1 2ได้ไหมครับ1 2ไม่หรือไง
ไม่หนึ่งหนึ่งไม่หนึ่ง
ไม่แล้วเมื่อก่อนเคยใช่
ครับ
ตอนนี้ไปแล้ววัดช่องลม2ก็ตอนนี้ถ้าอาจารย์อยู่ที่สำนักสงฆ์ท่าดินแดงอยู่ใกล้หนองใหญ่เผื่อคนละแมทางนั้นไปก็ไปหาอาจารย์กุ้งได้เป็นพระใจดีเอ้ยขออะไรได้หมดเลย
พี่หลวงลุงหลวงหีดตรงนั้นอยู่รู้จักไหม
หลวงหีดมีหลายหีดนะหีดเล็กหีดน้อยหีดใหญ่มีหลายหีด
วันนี้เราเอา รูปเหมือนหลวงปู่สงฆ์มาที่เขาหลาง ที่มันเกี่ยวกับโบสถ์เกี่ยวกับหลวงปู่สงฆ์ก็คือ จะมีลูกศิษย์ พระอาจารย์จรัญโยมรู้จักไหม ที่บอกหวยถ้าขาหวยต้องรู้จัก
เดี๋ยวจะซื้อใหม่งวดนะ
ครับ
<laughs> คือท่านก็ไปสร้างวัดโยมต้องไปสักครั้งหนึ่งนะ
ที่ชุมพรโบสถ์ลอยฟ้า
โบสถ์ลอยฟ้า
ที่หัวกรูดครับ
ที่ปากน้ำชุมพร
ครับ
โยมถ้ามีโอกาสไปเลยที่ปากน้ำชุมพรจะมีที่เที่ยวเป็น
วงแหวนเลย
เป็นวงแหวน
ครับ
มีตั้งแต่เขามัสซีไปกราบเจ้าแม่พระ อวโลติเกศวร
ครับ
แล้วก็ไปกราบ
เสด็จพ่อกรมหลวง
เสด็จพ่อกรมหลวงแล้วก็ไปกราบพระอาจารย์บุญมา
ครับ
แล้วก็มาที่ช่องลมสองพอดีมันจะเป็น วงกลมพอดี
มากราบอาจารย์กุ้งพอดี
นะโยม500 กว่าล้านโยม นะไปดูว่ามันลอยฟ้ายังไง
อยากจะถามอาจารย์กุ้งว่าที่อาจารย์กุ้งบอกอยู่ในเพจวันนั้นบอกว่าอาจารย์จรัญเนี่ยแกสร้างทั้งเสาทั้งผนังเนี่ยมันหนามากเสาใหญ่โตมากเพื่ออะไร
เพื่อเวลาคนเข้าไปอยู่ข้างในมันจะ
เย็น
เงียบ
เงียบเก็บเสียงได้
ใช่
ปฏิบัติธรรมเก็บเสียงเงียบได้
สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมสำหรับคนพูดน้อย
ครับผมพูดเยอะเลย
<laughs> พูดน้อยปฏิบัติเยอะก็จะอยู่ในนั้นสำหรับเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมครับนั่นคือเป้าหมายของที่พระอาจารย์ตั้งใจที่ปฏิบัติก็ได้แนวการปฏิบัติจากหลวงปู่นี่แหละครับเพราะพระอาจารย์จรัญจะเป็น ลูกศิษย์องค์สุดท้ายที่ทันคือที่หลวงปู่สอนกับมากับมือเลย นะครับเป็นน้องแต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก2รูปก็มีพระครูพิพัฒน์ขันธยาภรณ์เจ้าวาดวัดเจ้าฟ้าสาลอยกับ พระอาจารย์อุบล เจ้าวาดวัดดอนรักยังเหลือลูกศิษย์หลวงปู่สงฆ์ยังเหลือที่มีชีวิตนะครับยังเหลือ2รูปที่ หลวงปู่ได้สอนร่ำเรียนมาเนี่ยครับวิชาต่างๆ ถ้ามีโอกาสโยมสามารถไปนมัสการหรือว่าไปสักการะพระอาจารย์ทั้งสองได้ครับที่วัดดอนรักและที่วัดเจ้าฟ้าสาลอยเหมือนอาตมาเองเนี่ยเป็น ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสาลอยเป็นลูกศิษย์ของพระครูพิพัฒน์ขันธยาภรณ์ แต่ไปสร้างสำนักอยู่ที่หนองใหญ่ คือก็ ลูกๆหลานๆของหลวงปู่นี่แหละบ้านอยู่ตรงข้าม วัดสาลอย ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างรอนะครับ ทางท่านเจ้าวาดนะครับกำลังให้ทางลูกศิษย์เนี่ยกำลังต่อไฟอยู่ เนื่องจากว่าไฟฟ้านะครับ ขัดข้องเล็กน้อยก็เลยต่อจากเครื่องปั่นไฟนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่ตอนที่เรานำองค์หลวงปู่สงฆ์เนี่ยขึ้นไปประดิษฐานด้านบนนะครับ ทุกท่านรอสักครู่นะครับรอชมครับ ช่วงนี้พักก่อนนะครับ
อย่าลงอย่าลง ดันหน้ามา ดันมาได้ครับ ติดฐานมา ใครก็ดึงฐานหน้าหน่อย เอา หนึ่งสอง รับได้นะหนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ปู่เจ้าไปแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ทางวัดนะครับได้ทำพิธีนะครับ นำหลวงปู่สงฆ์จันทสโรนะครับขึ้นไปประดิษฐานด้านบนดอยเขาหลางนะครับตอนนี้ก็มีทางท่านนายอำเภอละแมนะครับแล้วก็ท่านกำนันนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับ และรวมด้วยชาวบ้านนะครับ ญาติโยมนะพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็มากันมากมายครับหลายพันคนทีเดียวนะครับก็ต่อไปจะเป็นที่ฐานเที่ยวอีกฐานเที่ยวอีกที่หนึ่งครับที่สวยงามนะครับต่อไปก็หลายหลายท่านก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชาได้นะครับวันนี้ก็มีน้องๆนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันแต่งตัวเป็นลูกเงาะแม่เงาะนะครับมาด้วยช่วยกันนะครับนี่ภาพบรรยากาศโดยรวมณเวลานี้ตอนนี้ครับ ซึ่งเป็นที่ปลาบปลื้มใจของคนชาวจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ชาวโดยเฉพาะชาวจังหวัดละแม อำเภอละแมครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ครับ น้ำพุทธมนต์นะครับที่โปรยปลายนะลงหลั่งลงจากฟากฟ้าตอนนี้ครับท่านได้เห็นภาพที่สวยงามทีเดียวนะครับวันนี้ครับ ปลื้มใจครับปลื้มใจแทนชาวละแมทุกท่านทุกคนเลยครับวันนี้ครับมีความสุขครับทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนเต็มอิ่มเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขกายสบายใจทีเดียวในวันนี้ครับ ด้านนี้นะครับก็เป็น ลูกเงาะแม่เงาะนะครับและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็ทาง เจ้าวาดนะครับทางคณะสงฆ์ก็ได้เจริญพุทธมนต์นะครับกำลังสวดนะครับเพื่อ นำองค์หลวงปู่ขึ้นประดิษฐานด้านบนนะครับภาพที่เห็นนะครับ ท้ายสุดต้องขอขอบคุณนะครับลุงแอดนะครับพลตรีไกรชัยสุวรรณบูรณ์นะครับที่ คอยสนับสนุนทุกเรื่องทุกราวนะครับในเพจชวนฟ้าใหม่นะครับที่ได้พัฒนาการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พัฒนาถนนหนทางห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายนะครับมากมายหลายอย่างทีเดียวนะครับท่านก็บอกว่าให้มาดูนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์กันไปนะครับวันนี้ก็รับมอบหมายนะครับ จากลุงแอดมาตั้งแต่แรกเริ่มสมัยก่อนนะครับก็ทำการเรื่อยมาครับ จากนี้ไปครับท่านผู้ชมครับขอให้ท่านผู้ชมตามพวกเราทีมชวนฟ้าใหม่นะครับขึ้นไปดูข้างบนครับเชิญครับ